นักเรียนวันนี้คุณครูแอมจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 บทที่ 2 หน้า 89 และ 90 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยค่ะ
หน้า 89 แบบฝึกหัด 2.20 การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ 1. สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ นี่คือภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของร้านค้าที่ขายดอกไม้ชนิดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะว่าร้านค้าแห่งนี้มีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ ค่ะ มีดอกกุหลาบสีแดงและสีชมพูช่อละ 580 บาท มีดอกมะลิกระเช้าละ 250 บาท มีลิลลี่กระเช้าละ 670 บาท มีกุหลาบสีขาวและกุหลาบสีเหลืองช่อละ 420 บาท มีดอกทานตะวันช่อละ 230 บาท มีดอกชบากระเช้าละ 200 บาท มีดอกดาวเรืองช่อละ 160 บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มีอยู่2ส่วนคือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ปัญหาเนี่ยมี2ส่วนนะคะ มี2ส่วน ส่วนที่1ก็คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนที่2ก็คือ ส่วนที่โจทย์ถาม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูแอมภาพนี้นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเป็นภาพร้านค้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูแอมจะสมมุติตัวเองเป็นผู้ขายครูแอมขอใช้ชื่อครูแอมเลยนะ ครูแอมก็เขียนว่า ครูแอม ซื้อ ครูแอมเป็นผู้ซื้อ ซื้ออะไรดีนะ ครูแอมก็สามารถเลือกดอกไม้นะคะ ได้เลย ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากซื้อ ครูแอมจะขอซื้อดอกมะลิ โอเค ก็ไปดูเลย ซื้อดอกมะลิเนี่ยค่ะ เขียนมาให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ครูแอมซื้อ ดอก มะลิ กระเช้าละ กระเช้าละ250 บาท ซื้ออย่างเดียวไม่พอค่ะเดี๋ยวครูแอมจะซื้อดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือ ครูแอมอยากซื้อดอกชบานะคะ และ ซื้อดอกชบาดูเลยค่ะดอกชบาเขาขายยังไงเอ่ยเป็นกระเช้านะคะดอกชบา กระเช้าละ200 บาท โอเค พอคุณครูแอมซื้อของเนี่ย แล้วยังไงต่อคะ ครูแอมต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เลยครู แอม ต้อง จ่ายเงิน เท่า ไรโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะอันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกต้องมี2ส่วนคือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามเดี๋ยวเรามาดูเลย ส่วนที่โจทย์ถามอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่โจทย์ถามก่อนนะคะโจทย์ถามว่า ครูแอมต้อง จ่ายเงินเท่าไรนะคะนี่คือส่วนที่โจทย์ถามแล้วส่วนที่โจทย์ถามนะเราเขียนไปแล้ว ต่อไปเรามาดูส่วนที่โจทย์บอกโจทย์บอกว่า ครูแอมซื้อดอกมะลิกระเช้าละ250 บาทและซื้อดอกชบากระเช้าละ200 บาทโอเคมีส่วนที่โจทย์บอกแล้วแสดงว่าโจทย์ปัญหาในข้อนี้สมบูรณ์แล้วนะคะทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องทำคือเขียนประโยคสัญลักษณ์เรามาเริ่มเขียนกันเลยประโยคสัญลักษณ์ดูเลยค่ะ ครูแอมจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ หาคำตอบได้โดยการนำเอา250นะคะบวกกับ200เท่ากับ เท่าไหร่ นักเรียนคะนอกจาก โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ในข้อนี้เนี่ยนักเรียนก็สามารถมองมุมต่างได้อีกนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครูแอมก็จะนำเสนอ โจทย์ปัญหาการบวกอีก2รูปแบบนะคะมาดูกันเลยค่ะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ป.2 บทที่2ในหน้า59นะคะ1เนี่ยเราก็จะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ในแบบที่2ค่ะนักเรียนดูแบบที่2เลยนะคะ แบบที่2คือโจทย์ปัญหาการบวกครูแอมซื้อดอกทานตะวันช่อละ230บาทและซื้อดอกลิลลี่กระเช้าละ670บาทครูแอมต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า230บวกด้วย670เท่ากับ เท่าไหร่นะคะ อันนี้ในมุมมองของผู้ซื้อเดี๋ยวเราถ้าเราเป็นผู้ขายบ้างล่ะเราจะแต่งโจทย์ปัญหาการบวกนี้ว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะถ้าเราเป็นผู้ขายนะคะเราก็จะแต่งโจทย์ว่า แม่ค้าขายดอกกุหลาบสีแดงและ สีชมพูช่อละ580บาทและขายดอกดาวเรืองช่อละ160บาทแม่ค้าขายของได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่และนะเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า580บวกด้วย160เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู นะคะการสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันต่อเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยก็ต้องมี2ส่วนนะคะคือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามโอเค เดี๋ยวคุณครูแอมนะคะ ขออนุญาต เดี๋ยวนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ครูแอมจะ คิดชื่อเป็นคุณยายคุณยายแล้วกันนะคะคุณยาย เนี่ยซื้ออะไรดีคะนักเรียนไปดูโจทย์คุณยายซื้ออะไรดีนะคุณยายจะซื้อดอกไม้อะไรดีนะคุณยายซื้อดอกดาวเรืองนะคะถ้าดอกดาวเรืองเขียนมาให้ครบคุณยาย ซื้อดอกดาวเรือง ช่อละ160บาทนะคะ คุณยายซื้อดอกดาวเรืองช่อละ160บาท และ ซื้อ ดอกลิลลี่กระเช้าละและซื้อนะคะ ดอกลิลลี่ กระเช้าละ670บาท ทีนี้ ถามว่าราคา ดอก ลิลลี่นะคะราคาดอกลิลลี่ มากกว่า ราคา ดอกดาวเรือง กี่บาทโอเค พอเราเขียนโจทย์ปัญหาการลบเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเช็คนะคะโจทย์ปัญหาต้องมี2ส่วนคือส่วนที่โจทย์ถามว่า แบบนี้นะคะโจทย์ถามว่าราคาดอกลิลลี่มากกว่าราคาดอกดาวเรืองกี่บาท โอเคโจทย์บอกว่า คุณยายซื้อดอกดาวเรืองช่อละ160บาทและซื้อดอก ขอโทษค่ะและซื้อดอกลิลลี่ กระเช้าละ670บาททีนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะการเขียนประโยคสัญลักษณ์คือเป็นหนทางแห่งวิธีการหาคำตอบใช่ไหมคะเราก็จะหาคำตอบได้อย่างไรข้อนี้เขาถามว่าไอ้ดอกลิลลี่เนี่ยราคามากกว่าเราก็ไปดูดอกลิลลี่นะเราก็นำราคาของดอกลิลลี่อะค่ะ ก็คือนำ670มากกว่ามันมากกว่าดอกดาวเรืองอยู่กี่บาทก็670ลบด้วย160เท่ากับ เท่าไหร่ค่ะนักเรียนโอเคนอกจากเราจะสร้างโจทย์ปัญหาแบบนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดู อีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งมาอีกแบบหนึ่งเข้ามาเลยนะคะ เราก็จะสร้างได้ว่า คุณยายซื้อดอกดาวเรืองช่อละ160บาทและซื้อดอกลิลลี่กระเช้าละ670บาทราคาดาวเรืองน้อยกว่าดอกลิลลี่กี่บาทก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า670ลบด้วย160เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ หน้า92สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์โอเคนักเรียนคะภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นภาพสวนสัตว์โอเค สวนสัตว์แห่งนี้นะคะมีข้อมูลอยู่ว่ามีช้าง52ตัวมียีราฟ74ตัวมีลิง265ตัวมีนก589ตัวมีกวาง324ตัวมีแพะ149ตัวและมี จระเข้471ตัว เดี๋ยวเรา มาสร้างโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกี่ข้อ2ข้อนะคะและในหน้านี้นักเรียนจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาการลบกี่ข้อคะ2ข้อนั่นเองค่ะโอเค มาเลยมาดูกันเลยนะคะโจทย์ปัญหาการบวกอย่าลืมว่าการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมี2ส่วนคือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มคุณครูแอมมีคำถามค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่า แถวแถวบ้านของเราเนี่ยนะคะ อำเภอใกล้เคียงของเราเนี่ยมีสวนสัตว์อยู่หลากหลายสวนสัตว์เลยซึ่งหนึ่งในสวนสัตว์นั้นที่คุณครูแอมเคยไปมานั่นก็คือสวนสัตว์หัวหินโอเคในวันนี้คุณครูแอมจะใช้สวนสัตว์หัวหินนะคะที่อยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเราเนี่ยมาสร้างโจทย์ปัญหาครูแอมก็เริ่มเขียนเลยครูแอมเขียนเลยนะคะว่า สวนสัตว์ หัวหิน มี ช้างนะคะมีช้างเลือกช้างมีช้างกี่ตัวไปดูเลย52ตัวนะคะ มีช้าง52ตัว มีลิงกี่ตัวไปดูสิมีลิง265ตัวนะคะ โอเค ถามว่าสวนสัตว์หัวหิน มี ช้าง และลิง รวม กัน กี่ตัวอ้าวโอเค นะคะทีนี้มาตรวจสอบอีกหนึ่งรอบว่าโจทย์ปัญหาที่เราสร้างถูกหรือเปล่าโจทย์ปัญหาต้องมี2ส่วนคือ1ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือส่วนที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าสวนสัตว์หัวหินมีช้างและลิงรวมกันกี่ตัวนะคะนี่คือส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะโจทย์บอกว่าสวนสัตว์หัวหินมีช้าง52ตัวมีลิง265ตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนสร้างโจทย์ได้ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปพร้อมๆกันเลย ประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็จะหาคำตอบได้โดยการนำ52มาบวกด้วย265ได้เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการบวกอีกหนึ่งข้อด้วยตัวเองนะคะข้อนี้นะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ปัญหาการลบกันเลยดีกว่านะคะ โอเคเหมือนเดิมค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมี2ส่วนคือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนั่นเอง เดี๋ยวครูแอมก็จะใช้ ชื่อเดิมนะคะคือสวนสัตว์หัวหินครูแอมเขียนเลยนะคะ สวนสัตว์ หัวหินนะคะตรงนี้นักเรียนอาจจะใช้ชื่อสวนสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะไม่บังคับกันนะคะ มีแพะ มีแพะ149ตัว นะคะ มีนก589ตัว มีนก589ตัว สวนสัตว์หัวหินมีแพะน้อยกว่านกกี่ตัว สวน สัตว์ หัวหิน มี แพะ น้อยกว่า นก กี่ตัวโอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าเราสร้างโจทย์ปัญหาได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าโอเคโจทย์ปัญหาของเราจะต้องมีส่วนที่โจทย์ถามข้อนี้โจทย์ถามว่า สวนสัตว์หัวหินมีแพะน้อยกว่านกกี่ตัวนะคะโจทย์บอกว่าสวนสัตว์หัวหินมีแพะ149ตัวมีนก589ตัวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนั้นนะคะว่าแพะน้อยกว่านกกี่ตัวนะคะเราก็นำ มีนกอยู่589ตัวค่ะเราก็นำมาลบ ออกกับแพะนะคะลบด้วย149เท่ากับเท่าไหร่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำข้อที่2ด้วยตัวเองนะคะ
วันนี้คุณครูแอมขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจรับชมแล้วก็รับฟังถ้าคุณครูแอมผิดพลาดไปในส่วนไหนวันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ